ยกที่2ครับ ยกที่2ของคู่มวยถ่ายทอดคู่ที่3นะครับ วัดระยะด้วยแข้งขวานะครับเพชรสองคม นำเงินนี่แสงมงคล ขยับเดินเข้าหาวันนี้โอ้ยแข้งที่2ครับจับในพยายามจะขวาง ขวางไม่อยู่รถอัดด้วยเข่าก็ที่หน้าท้องแล้วครับ แข้งขวาก็ยัง
ดูครับ
ทำงานไม่ได้ผลนะครับทางด้านแสงมงคลโดนเข่าซ้ายตีเข่าขวาครับเพชรสองคม แข่งเมื่อกี้เริ่มเน้นเริ่มแน่นครับแสงมงคลเอาแล้วครับสลับยัดไส้ครับ จังหวะสุดท้ายแม่
อาศัยลูกหนักมาขู่แล้วครับแสงมงคล
ก็ต้องขอชมเชยเมื่อกี้ในช่วงที่เพชรสองคมเสียจังหวะไม่มีซ้ำเติมครับนี่คือสปิริตของลูกผู้ชายที่ชื่อ แสงมงคลครับไม่นิดนิดแหละครับแสงมงคล หลังจากดูคุมมา2ยกยกเมื่อกี้ ทำท่าเผยมาถึงยกนี้ ทั้งคู่ ถึงเวลาปล่อยของแล้ว ไม่ต้องรอ ไอ้ อ้าวแม่ไปเสียจังหวะครับเพชรสองคม เกาะในครับอาชีพหลักๆของแสงมงคลเสียบยัดไส้ ตีแล้วยันคาครับ ทำให้เพชรสองคมโต้ไม่ถนัด แข็งแรงมากครับโอ้ยกดมาแทงกดมาเสียบ ข้อแข็งมากเข่าคมแหลมโอ้ย เพชรสองคมต้องนิ่งคาเชือกแล้วครับ โอ้ โห นิ่งคาเชือกไปเลยครับ โดนเต็มเต็ม ชุดเดียวเกมจบครับยกที่3นี่เองครับ เป็นว่า แสงมงคลศิษย์หาญพล กระทุ้งเข่าถล่มเอาเพชรสองคมครับจบเกมยกที่3พักสักครู่เดี๋ยวชม